สตาร์ทแล้วใช่ไหม วันนี้เราก็มาทบทวนในเรื่องของปริญญาวาระกันปริญญาวาระเนี่ยปริญญาวาระ โอกาสะแสดงไหมโยมกฤษณะ โอกาสะแสดงไหม
ปริญญาวาระ
โอกาสะแสดงไหม ได้นอกจากมหาวาระทั้งสามแล้วถามปริญญาวาระโอกาสะแสดงไหมในปริญญาวาระ
ไม่แสดง
แสดงหรือไม่แสดง
คนอย่างเดียว
เอาตอบเร็วสิจะได้ต่อ
ไม่ครับ
ไม่นี่ไม่รู้หรือไม่ตอบ
ไม่แสดง
ไม่รู้แล้วก็ไม่ตอบครับ
<laughs> ปุคโลกาสะแสดงไหม
ไม่แสดง
ไม่แสดง แล้วแสดงอะไรล่ะโยม
แสดง บุคละอย่างเดียว
ท่องได้หรือยัง
ปริญญา
คำถามทำไมปริญญาวาระจึงแสดงแต่ปุคละวาระอย่างเดียว เอาคนนี้
เพราะเป็นเครื่องมือทำให้ถึงพระนิพพาน
มีเพื่อนแล้ว อ่ะพอแล้วอันนี้ เป็นการแสดงประกบคู่ระหว่างรูปกับนามนามกับนามนะ ฉะนั้นเวลา เราจะแสดงนะเราจะแสดง รูปกับนามเป็นหลักนะ ส่วนนามกับนามก็เหมือนกันเพราะการรู้รอบขันธ์ห้า นะอายตนะ12ธาตุ18อินทรีย์22เหมือนกันหมดรู้ในขณะจิตเดียวกันนะก็เลยรู้ไปพร้อมกันทั้งขันธ์ทั้งห้าทั้งอายตนะ12หรือธาตุ18หรือสัจจะ4อรหัตมรรคจะกำลังรู้รอบเนี่ยจะรู้พร้อมกันเคยก็หมด ไอ้ก็หมดเลยฉะนั้น มันขันธ์ห้าอะไรมูละมูลีก็ตัวนั้นแหละตัวเดิมนะไม่ต่างกัน นะไม่ต่างกันทีนี้ก็ บุคคลที่แสดงในปริญญาวาระ นะบุคคลที่รู้รอบนะรูปนามขันธ์ห้าเนี่ยเกี่ยวกับการเจริญวิปัสสนาเนี่ยจากรู้รอบหรืออะไรต่างๆเนี่ย บุคคลที่เราเรียนมาเนี่ยตั้งแต่ชั้นไหนอะ ที่กระจ่างชัดรู้สึกจะมัชฌิมตีเนาะบุคคลเขาแสดงเท่าไหร่
12
12ใช่ไหมบุคคล12ใช่ไหม ใช่นะ
ใช่ค่ะ
บุคคลมีภวังค์กี่บุคคล บุคคลมีภวังคจิตมีกี่บุคคล บุคคลมี12แต่ถามว่าบุคคลมีภวังคจิตมีกี่บุคคล
สอง
จิต12ลบ4เหลือ8เจ้าค่ะ 8เจ้าค่ะ
ภวังคจิตยก12
ระวังจิต
เท่าไหร่นะ8เว้นไปกี่บุคคล
สี่
ยังไม่ได้ถามเลยดักคอไว้แล้ว โยมนกดูนะ รีบช่วยอะนะ อะไรนะเมื่อกี้เขาพูดอะไรเมื่อกี้
เขาบอกว่า มัคคบุคคลมีสี่
มัคคะบุคคลมีสี่ อะไรอมีใครบ้าง
โสดา
คะ
สกทามี อนาคามี
ตกลงมันตอบไม่เต็มมันไม่ถูกนะ ใช่ไหมถ้าโสดาสกทาคามีอนาคามีอรหันต์เห็นไหมโสดาปฏิมรรคโสดาปฏิผลสกมรรคสกผลแล้วเอาโสดาอะไรสกทาคาอะไรอนาคาอะไรอรหันต์อะไร ตอบใหม่
โสดาปัตติมัคคะบุคคล
อย่างนี้สิ
สกทามีปฏิมัคคะบุคคล
โอ้สกทาคามีปฏิมรรคบุคคล เอาใหม่สกาใหม่
สกทา
เอาเร็วเดี๋ยวจะได้ไปต่อ
สกทามี
สกทาคามิมัคคะบุคคลอ้าวเร็ว
คามีมัคคะบุคคล โสดาอรหัตตมัคคะบุคคล
นี่ต้องอย่างนี้สิ จำได้ไหมตอนนักเรียนมาไม่กี่คนนะ รู้สึกสนุกไหม สนุกไหม รู้สึกมันแบบเลือดสูบฉีดไหม ใช่ไหมโยมซุงด้วยโอ้เลือดสูบฉีดน่าดูเลยโยมว่า มีมาแค่ไม่กี่คนนะโห สองสามโยมนี่เลือดแบบสูบฉีดมันก็ชูดเลยอะ แบบโอ้ย ฉันจะโดนอะไรอีกวะอย่างเงี้ย จำได้ไหมช่วงไหน
จำได้
ช่วงไหน
เพื่อนไปปฏิบัติ
อะไรที่ไหน
ที่ไปวัดมเหยง
อะไร เห็นไหมโยมเล็กเชื่อไหมนี่เลือดมันสูบฉีดมันจำไม่ลืม มันต้องอย่างนี้สิ
พร้อมตลอดเวลา
ใช่ อ่ะ บุคคลมีอยู่12บุคคลใน12บุคคลเวลาจะแสดงในปริญญาวาระจาก12ย่นไปเหลือกี่บุคคล
8
8บุคคล จาก8บุคคลไปกี่บุคคล
4
อ่ะ สงสัยท้ายเล็กให้นิดตอบแล้วเขาตอบนี่แปลว่าผิดแน่ๆเลยเอาบุคคล12ย่นเหลือ9แล้วขยายออกไปเป็น10เอาบุคคล12ปุถุชน4มรรคบุคคล4ผลบุคคล4นะหรือปุถุชน4อริยบุคคล8ย่นมาเหลือ9ก็คือปุถุชน1อริยบุคคล8เรียกว่า9บุคคลทีนี้ขยายมาเป็น10บุคคลก็คือปุถุชนมี2บุคคลคืออภัพพะปุถุชน1กับภัพพะปุถุชน1ปุถุชนใดที่ไม่ได้มรรคในชาตินี้เราเรียกว่าอภัพพะปุถุชนปุถุชนใดที่จะได้มรรคผลในชาตินี้เราเรียกว่าภัพพะปุถุชนฉะนั้นจึงรวมเป็น10บุคคลส่วนอริยบุคคล8เท่าเดิมฉะนั้นในปริญญาวาระจึงแสดงบุคคล10บุคคล นะเข้าใจนะ10บุคคล10บุคคลกฤษณะมีใครบ้างพระอาจารย์เฉลยให้แล้วนะบุคคล10แต่พระอาจารย์อยากรู้ว่าบุคคล10มีใครบ้าง
พระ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  มรรค 1ผล3พระอรหันตะ1พระอรหันตะ
เนี่ยจำแค่นี้บุคคล10ไม่ยาก ฉะนั้นกำลังก็เคยบอกไปแล้วกำลังก็คืออรัตตมรรคบุคคลเคยก็คืออรัตผลบุคคลจักก็คือ7นะจักนี้คือ7บุคคลพระพระ1มรรคต่ำ3ผลต่ำ3ส่วนอภพะก็ไม่ใช่กำลังไม่เคยไม่ก็จัก อันไหนอันนี้กำลังที่เหลือก็ไม่ใช่กำลังอันไหนเคยที่เหลือก็ไม่เคยนะเข้าใจอย่างนี้นะอันไหนจักที่เหลือก็จักไม่แค่นั้นเองนะเวลาสรุปเอาต่อมานะเวลาเราแปลบาลีโยรูปขันธังปริชานติ ไม่ใช่ว่าบุคคล รูปขันธ์กำลังเกิดแก่บุคคลใดไม่ใช่นะ มันเป็นสำนวนใหม่บุคคลใดกำลังรู้รอบรูปขันธ์บุคคลนั้นกำลังรู้รอบเวทนาขันธ์ใช่ไหมฉะนั้นถ้ากำลังรู้รอบกำลังรู้รอบได้เท่าไหร่ได้อรัตตมรรคหนึ่งใช่ไหมเนี่ยอรัตตมรรคหนึ่งฉะนั้นอรัตตมรรคะบุคคลหนึ่งในขณะที่กำลังรู้รอบเขากำลังรู้รอบรูปขันธ์และเวทนาขันธ์ด้วยไหม เพราะเวลาได้ทั้งสองเลยใช่ไหมที่พูดไปแล้วเมื่อกี้กำลังรู้รอบพร้อมกันขันธ์ห้ายตนะ12 ธาตุ18อะไรเงี้ยเวลาจะรู้รอบรู้รอบหมดเลยฉะนั้นมันจะไปด้วยกันไม่ว่ารูปกับนามนามกับนามก็อรัตตมรรคนี่แหละนะก็เป็นปัญหาอะไร วิสัชนาอะไร เนี่ยองค์ธรรมของสันได้แก่อะไร องค์ธรรมของสังสยบทได้แก่อะไร เหมือนกันปฏิโลม ก็หรือว่านะบุคคลใดกำลัง รู้รอบนี่อันนี้ทำไมตัดศัพท์ จริงๆไม่ควรตัดศัพท์นะเวลาเขียนนะอย่าตัดศัพท์ ติดกันต้องติดกัน
ทังกับโทไม่เหมือนกันยังไงเหรอเจ้าคะ
ฮะ
ทังกับโทไม่เหมือนกันยังไงเหรอเจ้าคะ
ทางกระโท
รูปขันโทกับรูปขันทังอะค่ะ
อ่ะเดี๋ยวก่อน ยังไม่อยากตอบ อันนี้เอากำลังรู้รอบเหมือนกันใช่ไหมอรม ต้องไปถามรัตนแก้วแล้วมั้ง เหมือนกันเป๊ะเลยนะอนุโลมปฏิโลม
หาปัญหาปฏิวัจนาวิสัชนา
บาลีว่า อามันตา ฉะนั้นองค์ธรรมก็ตัวนี้แหละไม่เขียนนะ ไม่เขียนแต่ก็โยงจากตัวนี้มาให้สันนิฐานบทและสังสยบทตัวเดิม ฉะนั้นจาก10ถูกแสดงไปแล้ว1เหลือเท่าไหร่9ฉะนั้น9บุคคลก็อยู่ในปัจจนิก นะอยู่ในปัจจนิกนัยอันนี้ต้อง ปุคละไปแล้วไม่ใช่กำลังรู้รอบฉะนั้นกำลังไปแล้ว1อันนี้เอาแบบหนังสือเลยไหม เอาแบบในหนังสือเลยไหม บุคคล9เว้นอรม1เอาแบบนี้เลยเนาะ ไม่ต้องขยายเนาะ
เราต้องขยายใช่ไหมแบบทำสอบต้องขยาย
เอาก็ตอบบุคคล9เว้นอรม1ก็ตอบแค่นั้นเอง นะ เอาแบบนี้เลยไหม อันนี้สามารถรวมก็ได้จะขยายละเอียดก็ได้ ขยายละเอียดจะเป็นยังไง พระพระหนึ่งพระพระหนึ่งมต3ผต3แล้วก็อรผ1ก็ได้นะอย่างนี้ก็ได้ หรือจะเป็นพระพระหนึ่งพระพระหนึ่งอริยะ7เว้นอรผก็ได้ได้หมดนะพระพระหนึ่งอพระพระหนึ่งอริยะ7เว้นอรมก็ได้หมดองค์ธรรมขอให้องค์ธรรมครบก็คือไม่ผิดนะส่วนเราจะขยายองค์ธรรมจะรวมพูดอะไรก็แล้วแต่เรา นะอันนั้นเวลาสอบจริงเวลาถ้าเราไม่ได้นะส่วนมากนักศึกษาก็จะชอบถาม ถ้าตอบแบบนี้เขาจะเก็บคะแนนไหม ไม่ถึงว่าในเฉลยก็ใส่อย่างเงี้ยแต่เราไม่ทำอย่างเงี้ยเราทำอย่างเงี้ยเขาจะหักคะแนนเราไหม โอ้โห เรียนนะ
แล้วคนตรวจไม่รู้เรื่องพระอาจารย์
โอ้โหมีแต่ระดับสอนทั้งนั้นเลย ชั้นนี้มีแต่คุณสอนทั้งนั้นเลย คนสอนก็มีแต่ระดับ บิ๊กบิ๊กทั้งนั้นเลย สุมาลัยคณิษฐาสดใส สุรชัยอย่างเงี้ย แม่แล้วก็ด็อกเตอร์อะไรอ่ะสอนวัดยานนาวานะ ด็อกเตอร์ธีรนุช รู้จักไหม ธีรนุช นะ อย่างเงี้ยมีแต่ระดับนั้นทางนั้นเลยที่ตรวจชั้นเนี้ยมีแต่ชั้นต่ำๆอะที่พวกอภิธรรมบัณฑิตจบไปแล้วมาช่วยตรวจอะไรตรวจ แต่ชั้นสูงๆก็แค่อาจารย์ประจำ 4-5 ท่านก็จบแล้ว อันนี้ก็ ไม่ใช่กำลังรู้รอบด้วยก็เป็นอะไร ปัจฉาปัญหาเป็นปฏิวจนะ อันนี้ก็ตอบบุคคล9เลยนะ หนังสือตอบว่าไงโยมเล็ก แบบนี้เลยหรือเปล่า เอาแบบนี้เลยป่ะ จะเอาอภัพพะหนึ่งก็ได้ อภัพพะหนึ่งพพะหนึ่งอริยะเจ็ด เว้นอรมก็ยังได้ เนี่ยเลือกเอานะเอาสองแบบนี้แหละง่ายกว่า นะ อันนี้เหมือนกันเป๊ะเลยอนุโลมปฏิโลมเหมือนกันเลยก็ได้บุคคล9นะได้บุคคล9นะเว้นอรมอันนี้แสดงให้เลยจะได้เร็วจะได้เร็วๆนะ ปัญหาที่อยู่ในนั้นเฉลยแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะเดี๋ยวเอาหลักไปก่อนแล้วกัน อันนี้ก็เหมือนกันก็เป็นปัจฉาปัญหาเป็นปฏิวจนะวิสัชนานะปฏิแล้วก็ อามันตาองค์ธรรมก็ได้เท่าเดิมนะแค่นี้แหละย่อให้แล้วต่อมาการสองอตีตวาระอตีตวาระเคยนะเคยได้ใครเคยได้ใคร ต้องเขียนอันนี้ไว้ไหม ต้องเขียนไว้ไหม ฮะ เขียนหรือเปล่ากฤษณะ
เขียนไว้ก็ดีอาจารย์
เขียนนะ
งดแล้วงดเลย
เอาเหรอ เอานะ เอาเขียนให้แล้วเคยได้ใครนี่อรผ ฉะนั้นอรผหนึ่ง เคยรู้รอบเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์ไหม เคยไหม ได้กี่บท สรุปแล้ว สุทธการการหนึ่งการสองการสามเป็น ปัจฉาปัญหาเป็นปฏิวจนะวิสัชนาบาลีว่าอามันตาองค์ธรรมนี่ดูที่ไหนเอ่ยอรผหนึ่งนะให้ดูที่สันนิฐานบท นะ สังสยบทก็จะเหมือนกันใช่ไหมเอ่ยองค์ธรรมให้ดูที่สันนิฐานบทตรงนี้ก็เหมือนกันเคย ตรงนี้ได้อะไรเอ่ย อรผเหมือนกัน เนี่ยไม่ยากนะโยมสาวเมืองนนท์ อันนี้ก็เคยเหมือนกันก็เป็นไร ปัจฉาปัญหาเป็นปฏิวจนะวิสัชนาบาลีว่าอามันตาใช่นะองค์ธรรมก็อรผเหมือนกันนะฉะนั้นตรงนี้ก็ เหลือบุคคลกี่บุคคลนะนี่9บุคคลใช่ไหมนะ บุคคล9เว้นใคร เอาแบบง่ายๆเลย นะอันนี้เอาตอบแบบง่ายๆเลย นะโยมฝนนะ โยมฝนนะชอบคิดลึก นะหนังสือมันเฉลยอย่างเงี้ยอาจารย์เขียนอย่างเงี้ยได้ไหมเนาะ กังวล อะไรรู้ไหม ถูกหักคะแนนไหม อ่ะ อันนี้ก็เหมือนกันนะก็คือทั้งการ1การ2การ3เป็นปัจฉาปัญหาเป็นปฏิวัจนะวิสัชนาแล้วก็ อามันตาทั้งหมดเลยองค์ธรรมดูที่สันนิฐานบทนะแม่ชีนะถ้าออกโจทย์อย่างนี้มาให้คิดไม่น่าจะยากนะยิ่งเฉพาะการ1การ2การ3เนี่ยมันไม่ยาก4 5 6ก็อนุโลมนัยก็โนอย่างเดียวปัจจนิกนัยนี่มันจะยาก4 5 6แค่นั้นแหละที่มันยากในปริญญาน่ะ4 5 6ปัจจนิก ส่วนอนุโลมก็โนอย่างเดียวองค์ธรรมก็ดูสันนิฐานบทสังสยบทก็ไม่มีอย่างเดียวนะสรุปให้แล้วง่ายไหม จำไม่ได้ จำไม่ได้ นะ ปัจฉาเหมือนกันย่อแล้วย่อแล้ว อันนี้ก็เหมือนกันใช่ไหม อันนี้สันนิฐานบท ที่พระอาจารย์ อธิบายมาเนี่ยเอาโมในโม องค์ธรรมสันนิฐานบทได้เท่าไหร่ เนี่ยองค์ธรรมสันนิฐานบทได้เท่าไหร่โมในโม
บุคคลเก้า
อเวนอะไร
เว้น
เป็นอรผ เขาได้นะเห็นไหมโยมเล็กเขาบอกเขาอมภูมิ โยมเล็กเขาบอกว่าอมภูมิ อันนี้ก็ไม่เคยรู้รอบเหมือนกันไหม ใช่ ก็อามันตาปัจฉาปัญหาปฏิวจนะวิสัชนา นะ เนี่ยบาลีอามันตาใช่ ท่องสักกระดานหนึ่งก็พอแล้วก็เขียน3 4นะวันนี้อาจจะเร่งให้จบสัก6การไปเลย นะ
อาจารย์ลองเน้น3 4 5เลย
เอาเถอะ อย่าเพิ่ง
เน้น4 5 6
มีรถมาสัก4 โมงนะ เอาชี้เลยชี้เลย มัวในมัวเมื่อไหร่จะออกไปชี้ให้เพื่อนชมสักกระดาษ
4 5 6ต้องเรียนปัจจเนกนัย ประวัติวาระ ปริญญาวาระ
ปริญขันธ
ยมกะ
ยมกาปริญญาวาระ
ปริญญาวาระ
ปัจจุบันน
เวทนะ
วาระ
วาระ
อนุโลมนัยปุคละวาระ
อ๋ออนุก่อน
รูป ขันธะ
อนุเขียนนุเขียนนุก่อนละ เขียนนุก่อนละ ใช่เขาต้องเขียนนุก่อนละ สาโยรูปักขันธังปริชานาติโสเวทนาขันธังปริชานาติติ บุคคลใด กำลังรู้รอบรูปขันธ์ไม่ใช่บุคคลใด แปลตรงโยก่อนบุคคลใดกำลังรู้รอบรูปขันธ์บุคคลนั้นกำลังรู้รอบเวทนาขันธ์ใช่ไหม วิสัชนา อามันตาใช่แสดงองค์ธรรมและการจำแนกโกฏฐาสะในอนุโลมปุจฉา โยรูปขันธังปริชานาติเป็นสันนิฐานบทโสเวทนาขันธังปริชานาติเป็นสังสยบท องค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่ อรหัตตมัคคะบุคคลหนึ่ง องค์ธรรมของสังสยบทเหมือนกันฉะนั้นคำถามบทนี้เป็นปัจฉาปัญหาถามว่า คนใดกำลังรู้รอบรูปขันธ์บุคคลนั้นกำลังรู้รอบเวทนาขันธ์ใช่ไหม พระองค์จึงทรงแก้โดยปฏิวัจนะวิสัชนาว่าอามันตาซึ่งเป็นคำวิสัชนารับรององค์ธรรมของสันนิฐานบทเพราะว่าอรหัตตมัคคะบุคคลหนึ่งซึ่งเป็นองค์ธรรมของสันนิฐานบทเหล่านั้น เวทนา ก็กำลังรู้รอบเวทนาขันธ์ด้วย มปุจฉาโยวาปนะเวทนาขันธังปริชานาติโสรูปขันธังปริชานาติติ หรือว่าบุคคลใด กำลังรู้รอบเวทนาขันธ์บุคคลนั้นก็กำลังรู้รอบรูปขันธ์ใช่ไหม วิสัชนาอามันตาใช่แสดงองค์ธรรมและการจำแนกโกฏฐาสะในปฏิโลมปุจฉาโยวาปนะเวทนาขันธังปริชานาติเป็นสันนิฐานบทโสรูปขันธังปริชานาติเป็นสังสยบทองค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่ ธรรมคะบุคคลหนึ่ง สัน หาปัญหาถามว่า หรือว่าบุคคลใดกำลังรู้รอบเวทนาขันธ์บุคคลนั้นก็กำลังรู้รอบรูปขันธ์ใช่ไหม พระองค์จึงทรงแก้โดยปฏิวัจนวิสัชนาว่าอามันตาซึ่งเป็นคำวิสัชนารับรององค์ธรรมของสันนิฐานบทเพราะว่าอรหัตตมรรคบุคคลหนึ่งซึ่งเป็นองค์ธรรมของสันนิฐานบทเหล่านั้นก็กำลังรู้รอบรูปขันธ์ด้วย ปริญญาวาระปัจจุบันนวาระ ปฏิกนัยอนุโลมปุจฉาโยรูปขันธังนะปริชานาติโสเวทนาขันธังนะปริชานาติติ บุคคลใด ไม่ใช่กำลังรู้รอบรูปขันธ์บุคคลนั้นก็ไม่ใช่กำลังรู้รอบเวทนาขันธ์ใช่ไหมวิสัชนาอามันตาใช่แสดงองค์ธรรมและการจำแนกโกฏฐาสะในอนุโลมปุจฉาโยรูปขันธังนะปริชานาติเป็นสันนิฐานบทโสเวทนาขันธังนะปริชานาติเป็นสังสยบทองค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่
เว้น บุคคลหนึ่ง ของสัจจะ เหมือนกันฉะนั้นคำถามบทนี้เป็น
หนังสือมันแจกแจง
ถามว่ารูป
หนังสือมันแจกแจง
ไม่ใช่กำลังรู้รอบ
พระอาจารย์
บุคคลใด
บุคคลใด
จ้าบุคคลใดไม่ใช่กำลังรู้รอบ จ้า
แจ
เออ แล้วมันเรียกอะไรเมื่อกี้
พระอาจารย์ในหนังสือมันแจกแจงอ่ะมันไม่ได้บอกว่าบุคคลเก้าอ่ะ
ค่ะต้อง
เราต้องแจกแจงไหม
ก็แจกแจงยังไงพระพระหนึ่งพระพระหนึ่งระยะเจ็ดใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่พระ
เออก็แค่นั้นแหละก็บอกเราเลือกเอาเห็นไหมเขียนให้อ่ะ
งั้นเอาตามหนังสือ
อยู่ข้างล่างอ่ะ
เอาตามหนังสือดีกว่า
เอาตามหนังสือก็เอาข้างล่าง
เพราะว่าเดี๋ยวเวลาคนตรวจอ่ะเขาจะตรวจให้ผิด
ไม่ เอาว่าไป
เอาใหม่ อนุโลมปุจฉา โย
ไม่ยอม
เขาไม่ยอม
เขาไม่ยอมเขาจะเอาบุคคลเก้า
ก็บอกแล้วไงมันได้สองอย่างก็คุยแต่ต้นแล้ว
บุคคลใดไม่ใช่กำลังรู้รอบรูปขันธ์บุคคลนั้นก็ไม่ใช่กำลังรู้รอบเวทนาขันธ์ใช่ไหม วิสัชนาอามันตาใช่ แสดงองค์ธรรมและการจำแนกโกฏฐาสะในอนุโลมปุจฉาโยรูปขันธังณปริชานาติเป็นสันนิฐานบทโสเวทนาขันธังณปริชานาติเป็นสังสยบทองค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่ ภัพพปุถุชนหนึ่งอาภัพพปุถุชนหนึ่งอริยบุคคลเจ็ดเว้นอรหัตตมรรคบุคคลหนึ่ง ภัพพะภัพพะภัพพะก่อนแล้วก็อภัพพะ เป็นฉาปัญหาถามว่า บุคคลใดไม่ใช่กำลังรู้รอบรูปขันธ์บุคคลนั้นก็ไม่ใช่กำลังรู้รอบเวทนาขันธ์ใช่ไหม พระองค์จึงทรงแก้โดยปฏิวัจนวิสัชนาว่าอามันตาซึ่งเป็นคำวิสัชนารับรององค์ธรรมของสันนิฐานบทเพราะว่าภัพพปุถุชนหนึ่งอาภัพพปุถุชนหนึ่งอริยบุคคลเจ็ดเว้นอรหัตตมรรคบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังธรรมของสันนิฐานบทเหล่านั้นก็ไม่ใช่กำลังรู้รอบเวทนาขันธ์ด้วย ฉาโยวาปนะเวทนาขันธังณปริชานาติโสโลมขันธังณปริชานาติติหรือว่าบุคคลใดไม่ใช่กำลังรู้รอบเวทนาขันธ์บุคคลนั้นก็ไม่ใช่กำลังรู้รอบรูปขันธ์ใช่ไหม วิสัชนาอามันตาใช่แสดงองค์ธรรมและการจำแนกโกฏฐาสะในปฏิโลมปุจฉาโยวาปนะเวทนาขันธังณปริชานาติเป็นสันนิฐานบทโสรูปขันธังณปริชานาติเป็นสังสยบทองค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่ ภัพพปุถุชนหนึ่งอาภัพพปุถุชนหนึ่งอริยบุคคลเจ็ดเว้นอรหัตตมรรคบุคคลหนึ่ง องค์ธรรมของสังสยบทเหมือนกันฉะนั้นคำถามบทนี้เป็นปัจฉาปัญหาถามว่าหรือว่าบุคคลใดไม่ใช่กำลังรู้รอบเวทนาขันธ์บุคคลนั้นก็ไม่ใช่กำลังรู้รอบรูปขันธ์ใช่ไหม พระองค์จึงทรงแก้โดยปฏิวัจนะวิสัชนาว่าอามันตาซึ่งเป็นคำวิสัชนารับรององค์ธรรมของสันนิฐานบทเพราะว่าพระพระปุถุชนหนึ่งอาภัพพระปุถุชนหนึ่งอริยบุคคลเจ็ดเว้นอรหัตตมรรคบุคคลหนึ่งซึ่งเป็นองค์ธรรมของสันนิฐานบทเหล่านั้นก็ไม่ใช่กำลังรู้รอบรูปขันธ์ด้วย พอแล้วพระอาจารย์
โอเคพอแล้วก็ขึ้นการ3การ4
พอแล้วค่ะ พอแล้วจะได้ไวๆ
แล้วก็ขึ้นการ3การ4
นะ
เราเปลี่ยนจากตรงนั้นก็ได้ไม่ต้อง
ครับ
ถ่ายรูปโฟโต้
ยัง
ตรง
ลบหมดก็ได้
ไม่ตรงเนี้ยไอตรงเนี้ย
แค่ตัวกลาง
ตรงการ4 เนี่ย
ไม่ต้องลบหมดก็ได้
ตรง
เปลี่ยนท้ายอย่างเดียว
ปัจจนิกเนี่ยมันเขียนยาวใช่ไหม
เดี๋ยวลบเฉพาะอาจารย์
ก็ คำวิสัชนาก็มาระดับนี้มาก็ได้มาระดับนี้แล้วก็ยาวมาเนี่ย
เราลบแค่ที่อาจารย์
ได้ วิสัชนา
แล้วหนูก็แก้
ก็ยาวไปนู่นเลย ยาวไปนู่นเลยได้
แก้เนี่ย
เขียนไป
ปากขายได้ยัง
ช่วยกันเขียนก็ได้เลย
ตัวท้าย
แป๊บเดียวเดี๋ยวจะเร็วๆจะเร็วๆให้
ลบไหม
เหมือนกันตอบเหมือนกัน1 2 3
อย่าลบหมดนะอย่าลบหมด เราจะแก้
หรือจะละเอา4 5ไปเลย
ตรงนี้ไปแล้วนะเดี๋ยวตรงนี้
แต่งใหม่ไปเลยก็ได้
ฮะ
อาจารย์ถามว่าจะเอา4 5ไปเลยไหมดีค่ะ
สามสี่ไม่ใช่เหรอ
เขาออก5 6แล้วเนี่ย ใช่ไหม
หนึ่งสอง
เอา
สองสามสี่
เขียนไปเขียนไป เขียนไปเดี๋ยว